ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
แรกๆเสียงแข็งค่ะ หลังๆเสียงอ่อน เปิดคลิปทหารเขมรหายห้าวค่ะ ขอร้องให้เอารั้วลวดหนามออกหลังเผชิญหน้านาวิกโยธินไทยทหารเขมรห้าวไม่ออกค่ะ จากเสียงแข็งก็อ่อนลงทันที หลังจี้ให้ทหารไทยเนี่ยเอารั้วลวดหนามออกนะคะ ทำนาวิกโยธินไทยเข้าประชิดทันทีค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หกแปด ที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านของเพจ Army Military Force นะคะ โพสต์คลิปนาทีเผชิญหน้ากัน ระหว่างทหารกัมพูชา แล้วก็นาวิกโยธินของไทยค่ะ พร้อมกับข้อความระบุว่าเจอรายวัน ทหารเขมรเข้ามาทักทายเจรจากับทหารไทย ใกล้กับจุดผ่อนปลนการค้า บ้านท่าเส้นจังหวัดตราด ขอให้ฝ่ายทหารไทยเนี่ยรื้อรั้วลวดหนามออก แต่ทหารไทยก็พูดกับทหารเขมรอย่างมีวุฒิภาวะอดทนแล้วก็สุภาพว่าตรงนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะ นายก็ให้ทำอย่างนี้มาแย่หน่อย เข้าใจฝั่งโน้นก็แย่เหมือนกัน นายเขาสั่งมายังไงก็ต้องทำตามนั้นนะนะ ก็เหนื่อยทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ สุดท้ายนะคะ ทหารไทยไม่ยอมรื้อรั้วลวดหนามค่ะ ตามที่ทหารเขมรขอร้องนะคะ คลิปนี้เนี่ยถูกบันทึกโดยฝ่ายทหารเขมรค่ะ แล้วก็ถูกปล่อยในฝั่งเขมรเอง ส่วนคนเขมรที่พอจะฟังภาษาไทยออก ก็ด่าทหารตัวเองค่ะ ว่าทำไมจะต้องไปอ่อนข้อให้กับพวกเสียมด้วย โดนพวกเสียมขู่กลัวเสียมมากหรือไง นั่นมันแผ่นดินเรานะ อะไรประมาณนี้นะคะ ข้อเท็จจริงก็คือพื้นที่ฝั่งที่ทหารไทยยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็ตั้งอยู่บนแผ่นดินไทยนั่นแหละค่ะ ซึ่งดูจากคลิปนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าทหารเขมรทางฝั่งชายแดนตราดนั้นจะไม่ค่อยจะโชว์เก๋าโชว์กลางอะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพื้นที่นี้เนี่ยเป็นพื้นที่ดูแลของกองทัพเรือค่ะ และทหารส่วนใหญ่ที่จะลงพื้นที่ก็จะเป็นหน่วยรบพิเศษนาวิกโยธินนะคะ ซึ่งทหารกัมพูชาเขารู้ดีจากการปะทะรอบที่แล้วค่ะ นี่แหละค่ะเป็นเหตุผลให้จังหวัดตราดเนี่ยถึงได้ปะทะน้อยมากๆ แล้วก็เร็วมากด้วย สิบถึงยี่สิบ นาทีก็จบแล้วค่ะ แต่ว่าในคลิปนี้บอกเลยค่ะว่าวุฒิภาวะของทหารไทยนั้นสุดๆจริงๆค่ะ ลองไปดูคลิปกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
ខាងនោះមិនអោយដើរឥឡូវអត់ដើរគេដើរមកផ្លុកក្រោយវិញ
ตรงนี้ก็เหนื่อยหน่อยเนาะนายค่อยทำอย่างนี้มา
អឺ អា
ก็แย่หน่อย เข้าใจฝั่งนู้นก็แย่เหมือนกัน แล้วก็ไปก็นายเขาสั่งมายังไงก็ ก็ฟังตามนั้นนะนะ
អា
ตามตามนายนายสั่งมายังไงแล้วก็ตามตรงนั้น
ใช่ เข้าใจอยู่ก็เหนื่อยทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
អា
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ